เนาะไอ้เหี้ย
ขอขออีกทีปิว
สำรองไม่พอสำสอนอีกไอ้เหี้ยฮะ
อืม แม่น
อืม สำรองไม่พอแม่งสำสอนอีกแบบดัง
ซ้ำซ้อน
ซ้ำซ้อนพอมันบอกสำซ้อน ซ้ำซ้อนว่าสั้นซ้ำอีกไหมซ้ำอย่างเดียวหมอนี่
เป็นแค่ผัวสำรอง
ยอมรับตำแหน่งผัวมือสอง
โอ้ลูกเอื้อน
เยสลูกเอื้อนกูได้ปะ
โอ้
เอ้ย <laughs> ลูกเอื้อนกูได้ปะมึง
โอ้เหมือนสตาร์ทรถไม่ติด ไอ้เหี้ย
แอน
Introducing your champion. Shooter ready.
โอ้โห ฝากแบกน้อยปิวไอ้เหี้ยที่หนึ่ง
Don't worry, I got a prosthetics guy who can replace, well, everything.
สักตา
นักมวยก็น่าสนใจ โอ้ผมไปแต่ตลาด
อ๋อโอเล
ลุงลา
่
ตลาดโอลิมปัส
ด่านแจ้งเกิดของเราเลยนะนี่
ไปแต่ตลาด
ด่านที่ทุกคนต้องตกแบบ
<laughs> มึงอ่ะนึก
คิดถึงสมัยตกแบบไอ้สัตว์บักโดด้วยบักโดเหี้ยพามาเล่นไอ้สัตว์โดนเจอแบบนี้
สิบกว่าครั้งอ่ะมึงกับปิว
ตกแมปแล้วว่ากูลืมแล้วอ่ะ กูลืมแบบ
แล้วทำไมเพื่อนกูมันเป็นอัลไซเมอร์มันลืมง่ายครับ มันลืมเขามันลืมบ่ง่ายว่ะฮะนี่ฮะ
เอ้าขนาดเขากูยังลืมไปแล้ว ฮะ
หึ
อย่างนั้นว่าไม่รู้
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
เฮ้ย ไม่ได้ละกำหมัดแล้วกูพูดอย่างนี้
ว่าไม่มีอะไรสาธุสาธุแค่นี้แหละกูพูดแค่สาธุอ่ะ
เจ็ด สาบแซงว่ะ
อืม อืม
อะไรนะ
มันอย่างนั้นแหละ
นี่มัน นี่มันเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่า
สามแพร่ง
อะไรนะ ไหนเวทมนต์อะไหนมนต์ใสอะนะนะอนิเมะนะ โกโจนะ
ไม่หยังเวทมนต์มนต์ อ๋อ
มหาเวท
โยอีเทงไข่ มึงดูยังภาคสองไอคิม
นะบอก
ดูแล้ว
อย่างมันอะ
แมน มัน
แต่ภาพมึงเห็นภาพปะคิมแบบกูรับไม่ได้ว่ะ
มันอยากลอยๆอยู่นะมันแบบ
<laughs> ลอยลอย
ลอยแหละมันบทได้อย่างลอยลอยลอย
ลอยอ่องลอง
ทำแล้วกูแบบ ภาคหนึ่งมึงเห็นป่ะตอนซากุนะอะ
สกุล
เปิดกลางอาณาเขตกับภาคล่าสุดอะ มันคนละเรื่อง
คิมคิมมึงดู Solo Leveling ปะ
เอ้ย
อะไรวะ
ดูแล้วดูแล้ว
เอาดี
มันอยู่
มันยังไม่จบเลยนะ
อะไรวะโซโล่เลเวลลิ่ง
แต่ข้างแหลมไปหน่อยนะรถเอาข้าง
เอาก็การ์ตูนที่กูบอกอะที่มันเอามังฮาวามาทำอ่ะโคตรมันอ่ะเหี้ยในมังฮาวายังมันอ่ะกูอ่านแบบอ่านตาแฉะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอ่านจบละ
อ่านจบแล้ว รู้หมดแล้ว
เดี๋ยวแค่
แต่ว่าก็อยากมาดูอนิเมะอยู่
เอาเรื่องอยู่นะ
โอ้แต่ว่ามันจริงใช่ป่ะพระเอกเห็นมันไม่งี่เง่าใช่ป่ะมึงเห็นอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันไม่ได้หน่อมนะเหมือนพระเอกญี่ปุ่นอ่ะ บักใดเฮดใส่กับขาโลด
เอ๊ะมันเป็นการ์ตูนอะไรเบล
อ่า เป็นโลกที่ ต้องเป็นเกรดอะเก็บเวล คล้ายๆเก็บเวล เป็น rank
ฟาร์มเก็บเวล
hunter ใช่
ลงมอนลง
ลง dungeon
ดันเจียนอ่า
เหมือนมันเหมือนเอาระบบเกมมาในชีวิตคล้ายๆเรื่องอะไรวะ เออพวกสลัมอ่ะ เออ แต่ว่ามันจะสนุกกว่าตรงที่พระเอกเท่จัง กูรอให้มันจบดิเดี๋ยวจะไปดูเขาบอกว่าอย่างมันภาพก็สวย A1 Picture แบบว่ากราบตีนเลย A1 Picture ทำสุดจัด
Care package over there.
Lucky for you, I've got some extra supplies here.
ทำไป
เย่
เย็ดเฮ้ยมันมีบักเดียวมันก็จะบอก
<laughs>
อะไร
มีคนเปิดก็มีคนเก็บ
โอเคโอเค
อ่าเชิญเลือกเลยครับ
สวยสวยมึง เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหมุนหมุนหมุนเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยตกใจจริงไอ้เหี้ยเนี่ย สัตว์ นี่ด่ะนี่ด่ะ
เฮ้ ยไหนไหนไหนทางไหนทางไหนขอ
มึงเอาหน้ามึงไปเบิ่งอ่ะเอาหน้ามึงไปสแกนหน่อยนะ
ไม่โดนเลย
เฮ้ยก่อขาว เดี๋ยวอะไรเพื่อน
ไม่โดนเลย ขอแตกแป๊บนึงนะ
They're shooting at me. Cracked an enemy shield.
ก่อแตกหมด
ไม่โดนเลย
เนี่ยนะเบลจะตายนะ
โอ้ยหาย
Deploying me knuckle cluster.
ฝากด้วยนะ
จะตายอ่ะบอก
Juicing me shields.
โอ้ยจะตาย
เออสู ซอยกูได้ไปยัง
Charging on my shields.
Half the squads are dust, and the rest are dust in waiting.
กูบ่เห็น ตัวแล้ว หนีแล้วกู คิมมาแบตไหมมีแบตไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี
มีแบตเล็ก มีแต่ชิว
เออเอาชิวเอ้ยกูพูดผิดอีกแล้ว
เบิดแน่แบบ
แบตกูมีอันนึง
ถอยถอยถอยมาพี่มา ถอยก่อนด้วย
ถอยบ่ได้ถอยบ่ได้ถอยบ่ได้
Deploying me knuckle cluster. Hurling arc star. Ah, Struth, I'm down.
เสียดายว่ะ
แม่งก็ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
เสียดายแม่งไม่
เย็ดแม่เซนติเนล
โอ้
You know, if you ask me, you weren't half bad.
ลูกศิษย์เมนดี้ไอ้เหี้ย
ฝีมือ แม่นลูกศิษย์เมียนดี้ ได้ดูไหม
ดู ช็อตหนึ่งอะช็อตมันเอาฮาอะไรวะมันเล่นอะไรวะ เล่น เคเบิลอะ ยิงปุ้งโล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 เหี้ยอะไรอะ
<laughs>
แต่ยิงไม่โดน
น่าจะเป็นลูกไอ อาจารย์มึงนะฟิวกูว่าน่าจะเหมาะกับมึงนะ
หืม
แหม โอ้แต่ ก็คือกันนะ
ไม่อยากก็
ขี้ตัวคือกันเป็นยังไงบ้างฟันมึงอะ อยากโดนอีกซีกไหม
อ่าไอ้เหี้ยนี่ ได้ดิมึงมาไหม
เออ
ฟันบักฟิวแม่ง ไม่รู้อ่ะแต่กูรู้สึกว่าฟันมัน ฟันมันขาวกว่าเดิมป่ะฟิวหรือว่ามัน
อยู่มิ เออเลย
ขาวกว่าฟันจริง
ใช้ยาสีฟันดี
ยี่ห้ออะไรครับ ช่วยโปรโมท
ที่บอกโดใช้อะโดมึงใช้ของอะไรนะกูลืม
เออ
คอเกต
ไม่ใช้โอ้คอเกตกูไม่ใช้เลยคิมไม่ใช้เลยคอเกตอะเหี้ยมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ของไทยอ่ะ ของที่เป็นของไทยอ่ะ
เอออะไรนะกูลืมเอ่อไม่ใช่เออเทพไทยแต่เป็นสีชมพูของดี
เทพไทย ใช่ไหมดีเหรอแต่กูลองไปใช้
ดีสัตว์เลยแค่วขาวด้วยแล้วก็อีกอันนึงอ่ะที่เป็นที่กูใช้ก่อนมันจะขาวอ่ะกูใช้อีกอันนึงขาวมากขาวไม่เสียวฟันของ ลิซ่าแบ็คพิงค์เป็นพรีเซนเตอร์อ่ะหลอดเขียวๆอ่ะ600
อืม โอ้ฮะ600
สี่แพ็คสี่อันสี่อัน ก็สมราคามึงอ่ะมันดีมากตอนกูใช้อ่ะไอ้เหี้ยปกติมึงเห็นไหมกินน้ำแบบใส่น้ำแข็งเย็นจัดๆอ่ะกูกินไปบางทีมันจะเสียวฟันแต่ตอนนั้นกูกินแบบตอนนั้นกูแปรงฟันไปตอน10
เออ
โมงแล้วกูมากินตอนบ่ายสองแล้วกูกินแบบชิลอ่ะแบบไม่ร้อนไม่แบบไม่เสียวไม่อะไรเลยแบบปกติกูแบบเชี่ย
ฮะ รู้ รู้
อะไร
รู้ทำไมคนเหลือแค่นี้
เอ้าออกเลยออกออกคนไหม
เอา
อ๋อ
หากันไม่เจอหรอกไอ้เหี้ยเจ็ดตี้อ่ะเออหากันไม่
เอาเลยเหรอ เอา กูโดดลงกัน
เอาหามึงเจ็ดตี้มึงหากันไม่เจอหรอก
มันก็โอ้ยไอ้เหี้ยก็บวกกับมันเลย เมื่อกี้เนี่ย
เอาเหรอเอาเฮ้ยกูรีบเกิน
แม่กะ
กูออกมาเลยกูก็มาแบบไม่มีอีโก้
<laughs>
ไม่มันไงตีน้อยเกิน
เมื่อกี้ก็ไม่มันไอ้เหี้ยกูฟาร์มแทบตายสัตว์กูไปเดิน <laughs> งอก
ยิงอย่างยากอะจอเล็กแท็กซี่เล็งนั่นใดเด้อ
ซื้อจอมาต่อคิม
ขอเงินหน่อย
ว่าสิจัดอยุ
กูถ้ามีเงินนะมันจะมีอะไรวะรุ่นเสี่ยวมี่อะที่มันจะ4,000อะ
เจ็ดงานเจ็ดงานสกอต โทรศัพท์อีกแหละ
Let's go find them all.
<laughs>
หรือจอ
เดี๋ยวมัน จอ27 นิ้ว165 เฮิร์ตซ์
165เออดีนะ
ละเอียดอะไรความละเอียด
4,000 บาท
Full HD
Full HD
มันฟูลอยู่แล้วปกติ
ต้องความละเอียด 4K 2K
โอเคโอเป็นหมื่นนะเป็น8,000 9,000
ก่อนจะซื้อ 4K ซื้อคอมดีกว่าว่าเอาคอมมาก่อน
เออ
เอาคอมมาเลย
เอาเมียก่อน
อ้าวนี่มาทางนี้อีกแล้วได้ดิงอนี่เฮ้ยได้การได้คิมได้การทำ
งั้น เฮ้ย อ้าวได้การวะ
มีเมียบ่ได้เลย
อืม
เฮ้ยไปอยู่ไหนดิ
Yeah I'm okay
เอ็มโอเคเอ็มโอเคโอ้โหไม่ชอบเลย
ไป
กูชอบนะมึง ชอบเวลาที่แบบลงไปแล้วก็ไปกดหน้าล็อบบี้ใหม่อะไรเงี้ย
<laughs> เฮ้ยพวกอย่าแถวดิวะไม่เคยเห็นครับชาวบ้านบางระจัน
โอเค
เออมึงดูอย่างชาวบ้านบางระจนบาง
บางระจนโอเค บางวันก็จนใช่ปะ
โอ้ มึงไอ้โจรเหี้ย
ออมีออมีออมี
บางวันก็จนบางวันก็รวยมันก็ธรรมดา
เหี้ย
ออมีออมีออมี bro ออมี
โบโบ
come here come here on me on me
นิ้ว ออนมีแม่มึงไงไอ้สัส
ก็แตก โอ้กอดกูนี่แหละ
เซียโลเซียโลมาก
โอ้เอามันเอามัน เอามันเอามันโทรมา โทรมาเร็ว เอามันเอามัน บิวต่อย
<laughs>
บอกฟิวออนมีออนมีแม่มึงไงไอ้สัสก็เดินไป ไอ้เหี้ย ออนมีควยอะไรสามตัวเดียว
ออน ออนกูนี่แหละไอ้เหี้ย
แม่งบอกแม่งบอกออนมีไอ้เหี้ยก็งงอยู่ว่าขายก็เดินไปเรื่อย
โอ้โห ออนกูออนกูนี่ไหน เหี้ยออนมีอ่ะ สัตว์
เฮ้ยคิวมึงไปเล่นฮอริซอนไปกูอยากเล่นตัวนี้
ได้
โอเคโอเค
เสมออืม
ใช่เสมออย่าลือ
เมื่อเธออยากตอบว่ะ
เฮ้ย
อืม
อะไรวะ
หมายถึงตอกเสาเข็มบ้านไงแบบ
<laughs> ตอก ตอกเลยตอกเลยตอกสดๆเสียบสดๆ
เออ แมนแบบหน้างานเลยอ่ะรีบทำรีบเสร็จเลย
แมน
ไปเลยวันนั้น
ฮะ โอเคโอเค
อ๋อ อ๋อ กินน้ำแป๊บ อีห่า เมื่อกี้แบบชาวบ้านในบางระจันของแท้เลยแม่งทั้งยิงทั้งกระโดดมาหากูอะ เอาเรื่อง
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นผลพระคำช่ำเย็นชมาลภูมิสงครามเอ๊ะมีในจนวดเขี้ยวและปือดามรวมพวกคือทวงถามหาความเป็นไทยเอ๊ะมีมนต์พระอาจารย์ ชัยโย
อะไรมึงมารักประเทศไทยอะไร
This is your champion.
อืม กูไม่รักประเทศไทยกูชอบหมู่บ้านบางระจัน
Live long, but that won't be happening for 96% of us.
ผลสุดท้ายก็คือต้องตาย
ลงดีๆดู หัวหน้ากูดิครับ ถ้าลงเงียงกับโบฮุ้งตายห่า
อืม
Beauty of a view, eh?
บ่ตายบ่ตายมันอยู่ที่ตัวเฮาสื่อสารบ่รู้เรื่อง
ตายมึงอะพากู
มันอยู่ที่มึงไงสื่อสารไม่รู้เรื่องไอ้
โอ้ ออน
มั่ว
เหี้ย
โอเคโอเค
ออนยูออนยู
ออนกูออนกูไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไร
Landed near me.
<laughs>
Cheeky rascal.
บอกคิม
ไอ้ตีหนึ่งตีหนึ่งเขาลงหลังเรา
คิมถอยไม่ทันแล้วอยู่แค่นั้นแหละไอ้สัตว์เมื่อกี้
Landing.
ใช่ไหมคิม ไอ้เหี้ย
ก็แตก
เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง
80น็อก
เหี้ยครับ ไม่มีคนลง
เออโอ้ยเหี้ย
ขึ้นเลย
มึงโดน มึงโดน
กำลังลงไป
ไอ้เหี้ยผมโยกกลับเราแทบไม่ทันอะไรใส่
เฮ้ย เฮ้ยบางระจันกู
พูดแล้วกูขึ้นเลยอ่ะ
บาง บางทีก็ บางทีก็เพ่นอย่างไวนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
ฟิวจะตาย
เฮ้ยผม
เอ้าจริงเกือบตายอ่ะ
Knuckle cluster out.
เฮ้ยอย่าลงไป
เออ
เออขึ้นมาขึ้นมา
Closes in 45. If you're hurting, walk it off.
เออ อะไร
กูไปแล้วกูไปแล้ว ไปแล้วกูไปแล้วกูหาฟาร์มก่อน
อะไรครับอะไรครับ
เกาะกูเบิร์ด
เนี่ย
เฮ้ยอ๋อมีอ๋อมีอ๋อมี อ๋อมีของแท้เออกูแตกสุด
โอ้ ไม่โทษดีทำไมวะ เออ เออ
เสียงแล้วเสียงอีกไอ้เหี้ย
Knuckle cluster's firing.
คือก่อแตกก่อแตก
พุชชิ่งพุชชิ่งแอมพุชแอมพุชไอพุชอิมพุช
เฮ้ย
พุชพุชพุชชิ่ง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 โบ
ขึ้นขึ้นยกไปทางนี้
ระวังระวังตก
นั้น
เอาพวกมึงจะไปทางนั้นทำไมมันก็เดาดักพวกมึงดิ
เดี๋ยวไปขึ้นไป
โอเคพี่บอกกูขึ้นไปแบบ
Closing and we ain't in it, so unless one of us is packing sunscreen, I'd suggest we move.
โล่
ตาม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 
โอ้ พอป่านตามลูกหนี้เนาะ ไป
โย
เอาผมโดน
เอาผมโดนมูเอากลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
ป่วยเหรอไอ้เหี้ย ฟิวจะตาย จะตายจะตายจะตาย
เฮ้ย
สวย ฆ่ามันดิ สวยชุบกูแบบไม่ยีโก้
เหี้ย เกือบตามเกือบกลับมาไม่ทันไอ้เหี้ย
สวยสวย
คนมันดวงเหมาะ
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมาหาแม่มัน
แต่ว่า
A baddie landed nearby.
หัวแตกไปดิไอ้เหี้ย
อู้ เอาดีเพื่อนทีม
แม่น
ไอ้คิมมึงตึงไปหรือเปล่า
ฟุกกูกี้ นี่เสียงนะ
On top of us.
เอาเลยเอาเลยเข้าเลยเข้าเลย
เพื่อนมันมาเมื่อกี้ นี่ไง
นี่ไงกูลาดไง
เฮ้ย เชี่ยคิมแม่งเต็มหัวป่ะมึงเมื่อกี้กูว่า
กูลาด
ลูกซอง
เต็มหัว
ใครโทรมาใครโทรมา ห้านห้านห้าน ห้านยืนนิ่งๆแบบนี้
มึงยิงดิ
อะไรเพื่อนนะฟิวเนาะเพราะว่าเป็นได้แค่เพื่อน
เดี๋ยวอะไรเพื่อนจุ๊บจุ๊บ
เป็นได้แค่เพื่อน
อ่า30 30เกมตึงอยู่ เออแป๊บเดียว
Okay, this is the upgrade for me.
เอ้า
ใครฟิว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเสียงผู้หญิง
Another soft landing.
ผู้ชาย
เหรอ
เอาฟิวมึงจะเมียมทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยบอกกูหาย มีฟิลไหมเนี่ย
Broke that enemy shield.
โอ้ อีกที่อีกที่
Shooting at
Joker's shooting at me. Juicing me shields.
โอ้โหมันตามกูเจ้าช่วย โลกูโล เงียบไปเลย
Need a wee rejuvenation.
Joker's shooting at me. Mother load incoming.
กูตายด้วย
I'm down.
ไฟตัวเองยังดีกว่าโดนพวกมึง ฆ่าว่ะ
เออ sorry sorry เมื่อกี้สายเข้าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อย่าพึ่งนะได้อยู่
โอเค
ต้องให้ ดูปูไว้
โอ้โหคิมมึงถอยไกลยังอ่ะ
โหเลือดเลือดยิ้มดากเลยเมื่อกี้เนี่ยต้องถอยอ่ะ
โอ้สายเข้าถึงกับเล่นไม่ได้เลยเฮียบิว
เออ ไอ้เหี้ยไม่โดน ไอ้เหี้ย
Next time, give me a
จอน้อยๆแหละที่เล็งนะเล็งอะไรนี่มันถูกนะ